สวัสดีครับผมวันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับผมเดือนสิบเอ็ดวันเกิดผมเพิ่งตื่นเหมือนกัน แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดผม ซึ่งผมมีอะไรจะบอกทุกคนนะครับผมซึ่งแบบมันสำคัญทุกอย่างเลยนะครับผมซึ่งนี่คือของขวัญในชีวิตของผมคือข้าวเจ้านะครับ คือรักมาก มากกุบะเบ้ง อืมซึ่ง ผมมีอะไรจะบอกก็คือว่า ผมทำอย่างหนึ่งมาประมาณเกือบปีแล้วครับ ซึ่งแบบผมเป็นคนชอบใช้น้ำหอมมากแล้วเออเป็นคนชอบใช้น้ำหอม ดมมาเป็นร้อยกว่ากลิ่น แล้วก็ผมเลือกห้ากลิ่นที่ผมชอบ แล้วก็มาทำน้ำหอมแบบว่า แบบออกแบบกลิ่นทำแบบกลิ่นอะไรออกมาได้แบบทำน้ำหอม แล้วก็แล้วเวลาผมแบบชอบทาครีมอย่างเงี้ย ผมทำแบบว่าทาแล้วแบบว่าแบบให้มันบำรุงผิวขาวไปด้วย แล้วก็กันแดดด้วยหอมด้วย ไม่ต้องไปใช้น้ำหอมไม่แบบเปลือง แล้วก็กลิ่นมันจะเป็น perfume นี่ครับ ใช้อยู่ทุกวันนี่ ผมใช้อยู่ทุกวันห้ากลิ่นนี้ ห้ากลิ่นนี้นะครับ เป็นอ่าน้ำหอมของ Level Up นะครับผม ซึ่งผมเป็นเว็บเจ้าของเว็บของ Level Shop แหละแต่ทีเนี้ยผมมาเป็นเจ้าของแบรนด์ของ Level Up นี่ชื่อแบรนด์ของเรานะครับอันที่มีหลายกลิ่นนะครับผมเดี๋ยวเอาไปให้คุณแม่ดูด้วยนะครับผมซึ่ง น้ำหอมทุกอย่างจะมีกล่องนะครับกล่องครับพรีเมียมมากเลย นะครับผมมีห้ากลิ่นครับพรีเมียม นี่ครับ จะสวยมากยิ่งอยู่กับข้าวเจ้ายิ่งดูดีนะครับดู นี่กลิ่นนะ ดู ดูกล้องนี่ครับดู กูรอบะแบงกูเป็นพรีเซนเตอร์ได้แบงพี่น้องผมรอบะ กูคือรอแถวะ
ด่ามันแลบลิ้นเนาะ
<laughs> ปันไดปันไดมึงจิตเซอร์ไพรส์อันอื่นแน่เดี๋ยวเราไปหายายก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้ยายรอนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมบอกว่าหอมมาก ผมการันตีเลยคือบอกว่า คือผมอันอันนี้แบบว่าผมไม่ได้หลอกขายเลยเลยนะ ชอบแบบไหนผมก็ขายแบบนั้นให้ให้ให้แบบว่ากับลูกค้าอะไรเงี้ย คือผมใช้เองมานานแล้ว แต่จริงๆอ่ะมันเสร็จนานแล้ว แต่ผมเงียบๆไม่เปิดตัวเพราะว่า ผมใช้เองก่อน คือมัน perfect ทั้งห้ากลิ่นเลย แล้วก็ มันบำรุงผิวแห้งผิวอะไร คือบำรุงผิวขาวเนียนใส แล้วก็อ่า หอมกันแดดด้วยครับ คือครบจบในขอดอันเดียวเลย แล้วก็นี่ นี่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ให้แม่มาลองก่อนครับ นี่กินอะไรเนี่ย
แม่ก็ขาวขาว
<coughs> ใช่ มันใช้ได้ทั้งทุกเพศทุกวัยผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ครับ ตอนนี้มี
ของแม่ของแม่เอากินไม่ยิ่งไงแม่
ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยครับ ส่วนอ่า สนใจใครอยากซื้อนะครับ ถามโปรโมชั่นทักไลน์แอดได้ตรงนี้นะครับ ไลน์แอดนะครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้ แล้วผมก็จะทิ้งไว้ให้ตรงโพสต์นะครับ นี่คุณแม่ของหนูนี่แกะออกมานะครับ นี่ แกะออกมานี่ นี่หมายังหอมหมอพี่น้องนี่
ยังไม่ทันได้แกะพลาสติกอยู่คือเปล่าหอมเด้อ
นี่ หอมจริงคือมันมันหอมมากทุกคนดูมันเป็น perfume เนี่ยมันเป็น perfume
กันแดดด้วย
กันแดดด้วยห้าสิบ
เอ พี เอฟ ห้าสิบ
เอฟ พี เอฟ บวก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 เนี่ยเวลาเปิดเนี่ยครับหมุนขึ้นมาปั๊มคือคือรอบแรกอะผมมันมีของน้อยครับสนใจก็สั่งได้เลยพรีเมียมคืออยากให้ลองจริงๆมันมีห้ากลิ่นผมอยากให้ทุกคนลองห้ากลิ่นเลยจริงๆอยากผลิตกลิ่นเดียวแหละที่ผมชอบอะแต่เนี่ยดูเนื้อครีมครับ แม่คุณแม่ลองทาดูครับ ทาเองครับ ดูเหมือนยาครับดูครับ
อ่า
คือผมอยากให้อ่าอยากให้อ่ากล้องมีกลิ่นมากเลยให้ทุกคนดูน่ะ
หอม
คือกลิ่นหอมไหม
หอม
หอมไหมพ่อ
อันนี้หอม
หอมอยู่ พ่อไม่ค่อยชอบน้ำหอมแต่ถ้าหอม
หอม
น่ะเห็นไหม
มาก
พ่อยังพูด
มันกินแห้งอีหลีว่ะนี่
กินมันมันหอมอีหลี
หอมค่ะ
คือมันแทนน้ำหอมได้เลยครับคือผมจะแบบว่าเฮ้ย นี่ผมทำได้ขนาดนี้หรอวะเอออย่างเงี้ยแต่ผมมีอีกของขวัญหนึ่งนะครับผมนี่คือของขวัญของผมนะอีกของขวัญหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ดูก็คือว่า ข้าวสวยคลอดลูกนะครับดู
ข้าวเจ้าข้าวเจ้านอนลงลูก
มาแล้ว
นี่ครับลูก
ข้าวสวยคลอดลูก
สวยนี่ก็คือลูกดูเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ม
หน้าสวยมันห่วงผัวมันบ่ให้ผัวเขาใกล้
ดู
ข้าวสวยข้าวสวยข้าวสวยลูก
ดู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 นี่
หูน่ารักจังเลย
นี่คือของขวัญทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
เอาตัวสีดำมาด้วย
วันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเป็นวันดีเป็นวันเกิดของผมแล้วก็สวยมาคลอดวันนี้ครับคือ
ข้าวสวย
โอ้ย
ข้าวเจ้าก็ไม่ต้องมาลูก
คือทุกคนครับ
เอาตัวดำให้แบ่งแบ่ง แบ่งเอาตัวดำ
หามึงเอ้ยลูกกูกับบ่ให้กูเข้าใกล้จักเป็นหยัง บัดย้ายเข้าใกล้กับบ่ได้กับย้ายเข้าใกล้ก็ได้ มาเก้งเข้าใกล้ก็ได้ตาเข้าใกล้ก็ได้มึงเข้าใกล้ก็ได้พ่อกูไปใกล้กับบ่ได้เว้ย
เอาเอาเอา เอาตัวดำ นอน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 
จักเป็นหยังน้ำกูนั่น
โอ้ย ไอ้ต้นข้าวสวย
กูเป็นผัวมึงนี่
อย่าไปยุ่งไก่เขา
กูงอนเงี้ยนะ
อยู่ห่างพ่อ
ปล่อยกูกูสิไปหาลูกกู
มึงเบิ่งเมียมึงมันสิกัดมึง
นี่นะครับผม
ไหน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 
นี่ทั้งหมดมีห้าตัวนะครับสองสี่ห้าตัวนะครับห้าตัวนี้จะ
แม่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวเจ้าไปก่อน
ข้าเจ้าไปก่อนเอาข้าเจ้าไป
ชีวิตเรา
แม่งเอ้ยชีวิตกูคือลั่นทดแต่ว่ามีเมียเมียกับบ่หักลูกกับบ่ได้เบิ่งเว้ย โอ๊ย
เขาเบิ้งมันหนาลูก
หามึงเอ้ยปล่อยกูกูจะไปหาเมียปล่อยกูปล่อย
มันก็บ่ได้มาเห็นอย่างนี้มันก็อยู่ใกล้ๆเด้อ
เมียนสวยไม่รู้เป็นสวยเป็นไรไม่รู้ครับผมแรกๆเนาะเขามั่นป่าไม่ก็ดีหลังๆมีลูกแล้วนะ กระสร้างกูมีลูกแหละไม่ได้สนในผัว คือย่ายละ
ตัวนี้สวยค่ะ
ใช่ครับผมทุกตัวเกิดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับผมเป็นวันเกิดของพ่อของข้าวสวยข้าวเจ้าด้วยผมเป็น
โอ้ ดำสอง
ผมก็เกิดวันนี้นะครับแล้วเหมือนจะคลอดเมื่อวานอั้นมาเกิดวันนี้ถือว่าเป็นวันดีแล้วก็ ห้าตัวนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราขอดูตัวสีดำหน่อยนี่ทีนะ ตัวสีดำนะครับ ถ้าสวยพ่อยืมตัวหนึ่งนะลูก
มันกินนม
อู้
ดูตัวดำตัวดำ
บักกะเจ้ามันสีเท่าๆเด้ลูกลูก
ว้ายจัดสั่งเดี๋ยววะ
ลูกลูกชู
น่ารักจังเลย
โอ้โห
น่ารักจังเลยอ่ะแม่แม่แม่เอาเอา
ข้าวสากข้าวสาก
นอน่ารักเนาะ
ขอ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 ดูเมื่อกี้ใหม่หน่อย
หืม
น่ารักจัง
ปากมันแหม่ละเบิ่งเนี่ย
ถือดีๆถือดีๆ น่ารักมากเลย
อืม
เหมือนหมาเลย มึงอ่ะเหมือนหมาเลย
โอ้ยตายยังว่าท่านได้ลืมอยู่
โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
เอามันลงหมองเก่ามันกินนมของมันอยู่
นี่ มันเดี๋ยวมันเข้าไปเอง นี่คือของขวัญนะครับผมซองของขวัญที่แบบว่ามาพร้อมกันคือเอ้าคือสุนัขมีห้าตัว น้ำหอมมีห้ากลิ่น
เฮ้ยเออว่ะแม่ใช่
พอดีแล้ววันนี้วันที่สิบเอ็ด
หามาเลยแบบมัน
คือผมผมทำอันนี้ผม
มันจะเฮงเฮงปังปังเลย
ผมผมผมตั้งใจทำจริงๆครับผมอยากให้ทุกคนลองครับอย่าลืมนะครับผม add ไลน์นะครับผม at level หนึ่งหนึ่งนะครับผม at level หนึ่งหนึ่งนี่คือผมอยากให้ทุกคนลองจริงๆแล้วผมมีโปรโมชั่นให้ด้วยทักเพจทักไลน์ไปเลย เมียกูแม่แบง กูก็ไม่ได้เบิ่งหน้าลูกหน้าเมียกูกูจะไปหาลูกหาเมีย กูจะไปหาลูกหาเมียเมียบ่หักกะซังกูจะไปหาลูกกูจะย้ายลูกข่อยอยู่ใส
ปล่อยออกมาโหลดเดี๋ยวมันจะ ใช่ค่ะไม่กล้าเข้าไป
กูก็ย่านเมียแต่ว่า
กล้าเข้ามาหรอกเดี๋ยว
ไม่กล้าเข้าเมียกูไว้ <laughs> พ่อทาครีมเองเลย
มันหอม
ฮะ
มันหอม
บอกเลยว่ามันหอมแม่งยังแบบว่าเฮ้ยแม่งชอบมากแม่งใช้มาประมาณโอ้ยแม่งใช้มานานจริงใช้เองก่อนครับแต่ยังไม่ยังไม่ขายไงที่แรก
ผิวมันเนียนๆใช้มานานแล้ว
นอกจากนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งนอกจากมันจะบำรุงผิวขาวมันยังหอมคือโคตรหอมอ่ะมันเป็น perfume ด้วยติดทนนานแล้วก็กันแดดด้วยครับคือครบจบในหลอดเดียวชอบกลิ่นไหนเอากลิ่นนั้นครับโปรโมชั่นตอนนี้ซื้อสองแถมหนึ่งแล้วลดราคาด้วยนะครับผม
นอนลงไปนอนไปนอนเฝ้า
มึงขายของแล้วมึงกระจอยกูไปหาเมียก่อน
ไปนอนเฝ้าไปลูก นอนเฝ้า
โอ้มีวันนี้จนได้ เดี๋ยวข้าวสวยเป็นอะไรกับข้าวเจ้าลูกข้าวเจ้าไม่ได้ทำอะไรพิษเลยนะ
นอนลงลูกนอนลง
ไม่มาไกล
แค่อันนี้ก็อยากดมของเขาด้วยนี่
อยากดม
อ่า
ดมเมื่อละยาย
อ่าห้าลูกเขา
พาหัวลูกก็มักมักหักลูกหักเมียแต่เมียกับลูกบ่หัก ชีวิตหมาปึก